สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหนกระสุน ในช่วงนี้ก็จะมีข่าวอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับที่กองทัพไทยจะต้องผลักดันกองกำลังสหรัฐว้าหรือ UWSA The United Wa State Army ให้ถอนค่ายทหารออกจากพื้นที่ที่ว้ามาตั้งค่ายลุกล้ำเข้ามาในเขตของประเทศไทยของเรานะครับซึ่งดูท่าทางแล้วกองทัพว้าก็ยังคงตีลูกมึนนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะถอนกำลังออกจากพื้นที่มีหนำซ้ำดูท่าทางแล้วพวกเขายังจะเตรียมกองกำลังทหารเข้ามาเพื่อเตรียมปะทะกับกองทัพไทยของเรานะครับและจากว่าทางรัฐบาลแล้วก็กองทัพไม่สามารถที่จะผลักดัน ให้กองทัพว้าถอนกำลังออกจากค่ายทหารหลายๆแห่งนะครับที่ล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น อนาคตประเทศไทยของเราอาจจะเสียอธิปไตยเหนือดินแดนก็เป็นได้นะครับเพราะว่าในอนาคตว้าอาจจะอ้างสิทธิ์ตรงนี้นะครับว่าในพื้นที่แถบนี้ว้าก็มาตั้งฐาน อยู่ในที่นี่มาเป็นเวลานานแล้วนะครับแต่ก็ทางการไทยก็ยังไม่เห็นว่าอะไรนะครับ ซึ่งว้าอาจจะโมเม แล้วก็อาจจะทำให้ในอนาคตประเทศไทยของเราอาจจะเสียดินแดนในพื้นที่แถบนี้จริงๆก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นไทยจะต้องทำทุกวิถีทางนะครับให้ว้าถอนกำลังออกจากพื้นที่แถบนี้ให้จงได้ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดู10เรื่องจริงของ กลุ่มชาติพันธุ์ว้านะครับที่ยิ่งใหญ่ มาจากไหนนะครับทำไมถึงกล้าท้าทายอำนาจทางทหารกับกองทัพไทยกองทัพที่มีศักยภาพทางทหารแข็งแกร่งอันดับที่ 25 ของโลก แล้วก็ถือเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับที่ 3 ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีงบประมาณทางด้านกลาโหมมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ากองทัพว้าหลายสิบเท่า ซึ่งก่อนจะฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ 1. กองทัพสหรัฐว้า UWSA United Wa State Army ซึ่งถือเป็นกองทัพนอกรัฐที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกองกำลังติดอาวุธค้ายาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดและก็ทรงพลังที่สุดในโลกหากไม่นับตาลิบัน มีการกล่าวอ้างว่ากองทัพสหรัฐว้ามีกองกำลังทหารอยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นาย และก็ยังสามารถเรียกกำลังพลสำรองเพิ่มเติมได้อีกไม่ต่ำกว่า 10,000 นาย มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับอย่างเช่นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ยานเกราะปืนใหญ่ โดรนอากาศยานไร้คนขับที่สามารถติดอาวุธได้ ปืนต่อสู้อากาศยานรวมไปจนถึงยานเกราะล้อยางอีกมากมายหลายรูปแบบนะครับนอกจากนี้ว้ายังมีเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถนำมาดัดแปลงติดขีปนาวุธอากาศสู่พื้นซึ่งว้าถือเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธที่มีอาวุธที่ค่อนข้างทันสมัยมากที่สุด กว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในประเทศพม่าซึ่งกองกำลังส่วนใหญ่ของ UWSA จะประจำการอยู่ที่เมืองปางซาง ซึ่งถือเป็นเมืองหลวง ของกลุ่มชาติพันธุ์ว้านะครับเป็นเขตปกครองพิเศษที่ตั้งอยู่ในบริเวณตอนเหนือของรัฐฉานประเทศพม่า 2 พื้นที่ของพวกว้ามีพื้นที่มากกว่า 40,000 ตารางกิโลเมตรนะครับซึ่งมีพื้นที่มากกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์ซะอีกปัจจุบันนี้ว้ามีประชากรมากกว่า 600,000 คนซึ่งชาวว้าขึ้นชื่อเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดผิดกฎหมายมานานหลายทศวรรษส่วนกองทัพสหรัฐว้าได้ปฏิบัติการภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงกับรัฐบาลทหารพม่ามาตั้งแต่ปี 1989 นะครับแล้วก็มีฐานทัพอยู่ในพื้นที่หลัก2แห่งทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกับจีนแล้วก็ทางตอนใต้ของรัฐฉานที่ติดกับประเทศไทยกองทัพสหรัฐว้ามีกองทหารมากกว่า3กองพันตามแนวชายแดนไทยแล้วก็มีประชากรมากกว่า 100,000 คนอาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้ กองทัพสหรัฐว้าถือเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่แข็งแกร่ง และทรงอำนาจที่สุด ซึ่งอาจจะกลายเป็นผู้เล่นทางทหารและการเมืองที่สำคัญในพม่าที่วุ่นวายในปัจจุบันนี้ 3. พม่าได้ลงนามหยุดยิงกับชาวว้าในปี 1990 ซึ่งทำให้ชาวว้ามีอำนาจปกครองตนเองและก็มีพื้นที่จำนวนมากในรัฐฉานเพื่อแลกกับการยุติการต่อสู้กับรัฐบาลชาวว้าได้เปลี่ยนดินแดนแห่งนี้ให้กลายเป็นรัฐแห่งการผลิตฝิ่นเฮโรอีนและก็ยาบ้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เชื่อกันว่าเงินทองจำนวนมหาศาลที่พวกเขาค้ายาเสพติดนำมาพัฒนากองทัพ UWSA ของพวกเขาทำให้ว้ามีกองทัพที่แข็งแกร่ง ยิ่งใหญ่กว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในพม่า รัฐบาลพม่าได้ยกการควบคุมดินแดนของชาวว้าซึ่งเรียกว่าเขตปกครองพิเศษหมายเลข2ให้กับชาวว้าพื้นที่แถบนี้ว้าสามารถที่จะผลิตฝิ่นแล้วก็ยาบ้าได้มากที่สุดอันดับต้นๆของโลก 4. ผู้นำกระดูกเหล็กที่ยิ่งใหญ่ของว้านั่นก็คือเปาโยเชียงหรือที่รู้จักในชื่อเมียนมาว่าเปาอยู่ชาง เขาถือเป็นผู้นำของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับความสนใจน้อยมากในวรรณกรรมประวัติศาสตร์การเมืองของพม่า แม้ว่าเปาโยเชียงจะไม่ได้รับความสนใจมากเท่ากับขุนสาอดีตราชายาเสพติดแห่งสามเหลี่ยมทองคำแต่เขาก็ยังถือได้ว่าเป็นขุนศึกที่ทรงอิทธิพลที่สุด และทรงอำนาจที่สุดของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าเขากลายเป็นหัวหน้าของกลุ่มชาติพันธุ์ว้าและกองทัพ UWSA หรือกองทัพว้าแดงที่เป็นอิสระโดยพฤตินัยซึ่งไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากประเทศอื่นใดและเป็นที่อิจฉาของผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในพม่าที่ต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากรัฐบาลกลางปัจจุบันนี้ผู้นำของว้าเปาโยเชียงมีอายุ 75 ปีนะครับซึ่งมีข่าวลือว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วเขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งโดยอุปนิสัยที่เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวจึงทำให้เขาดำรงตำแหน่งผู้นำของว้าได้อย่างยาวนานและเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดมากกว่าผู้นำใดๆของกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า ซึ่งเปาโยเชียงเปรียบได้กับคงเบ้งของว้านะครับซึ่งเขาเป็นผู้นำที่สำคัญที่ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เล็กๆอย่างว้า ยิ่งใหญ่มาได้จนถึงทุกวันนี้ 5. ว้ามีเขตปกครองพิเศษหรือเขตปกครองตนเองแบบอิสระมีระบบการเมืองหน่วยงานบริหารและกองทัพเป็นของตัวเองอย่างไรก็ตามว้ายอมรับอำนาจอธิปไตยของพม่าเหนือดินแดนทั้งหมดของตนเองและรัฐบาลพม่าไม่ถือว่าสถาบันการเมืองของว้ามีความชอบธรรมรัฐธรรมนูญของพม่าพ.ศ. 2551 รับรองพื้นที่ทางตอนเหนือของว้าอย่างเป็นทางการว่าเป็นเขตปกครองตนเองของว้าซึ่งว้าเองมีปีกทางการเมืองก็คือ UWSP ซึ่งแยกตัวออกจากพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า และกองกำลังทางทหารก็คือ UWSA ซึ่งถือเป็นกองกำลังทหารของว้าและในปีพ.ศ. 2532 ว้าได้แบ่งออกเป็น 3 มณฑล 2 เขตพิเศษและเขตพัฒนาเศรษฐกิจ 1 เขตเมืองหลวงของการบริหารก็คือเมืองปางคำ หรือว่าเมืองปางซางที่มีพื้นที่ติดกับประเทศจีนนะครับ 6. คู่ปรับตลอดกาลของว้าแดงประเทศพม่าถือเป็นดินแดนที่มีกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลังติดอาวุธอยู่มากมายหลายสิบกลุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะเป็นทั้งมิตรและก็ศัตรูกัน ซึ่งกองกำลังไทยใหญ่ในรัฐฉานถือเป็นคู่ปรับที่ประนีประนอมได้ด้วยยากของว้าแดงซึ่งกองกำลังทั้งสองกลุ่มนี้ก็ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่สมัยของขุนสาราชายาเสพติดชื่อดัง ซึ่งเป็นผู้สร้างแหล่งที่มาของเฮโรอีน ซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับชาวตะวันตกในช่วงทศวรรษที่ 1970 ซึ่งทั้งกองกำลังว้าแดงกองกำลังไทยใหญ่ในรัฐฉานและกองทัพพม่าต่างแก่งแย่งต่อสู้ทำลายและก็ควบคุมตลาดและดินแดนของฝิ่นและเฮโรอีนในพม่าในบริเวณแถบรัฐฉานแต่สุดท้ายกองกำลังว้าแดงก็ได้ควบคุมพื้นที่แถบรัฐฉานตอนใต้ไปบางส่วนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้กองกำลังไทยใหญ่ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับนั่นก็คือกองกำลัง SSPP ซึ่งเป็นพันธมิตร กับกองกำลังว้าแดงส่วนกองกำลัง RCSS SSA ของเจ้ายอดศึกก็เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลไทยในขณะที่กองทัพ สหรัฐว้าก็เป็นพันธมิตรกับรัฐบาลทหารพม่ากองกำลังไทยใหญ่ใต้ RCSS SSA ของเจ้ายอดศึกกับกองกำลังว้าแดง UWSA ก็ถือเป็นคู่ปรับที่ต่างต่อสู้ชิงผลประโยชน์ชิงดินแดนกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ถือเป็นคู่ปรับที่ประนีประนอมกันได้ด้วยยากที่มีความขัดแย้งกันเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ 7. สงครามตัวแทนในปี 1999 กองทัพว้าแดงถูกเกณฑ์โดยอดีตคณะทหารพม่าเพื่อทำสงครามตัวแทนกับกองกำลังไทยใหญ่ที่ชายแดนไทย รัฐบาลพม่าได้สนับสนุนให้กองทัพว้าแดง เข้าต่อสู้กับกองทัพรัฐฉาน โดยบอกกับว้าแดงว่าถ้าหากว่าว้าแดงต่อสู้เพื่อดินแดนว้าแดงก็จะได้มัน โดยความขัดแย้งที่ต่อสู้กันเพียงไม่กี่ปี เป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่มากมายที่เกิดขึ้นในดินแดนของพม่ากองทัพว้าแดงมองว่าเสรีภาพกับพม่าเป็นโอกาสในการท้าทายกองทัพของขุนสาเพื่อควบคุมการค้าเฮโรอีนมูลค่าหลายพันล้านในดินแดนพม่าซึ่งคิดเป็นมากกว่าครึ่งของปริมาณการผลิตเฮโรอีนทั่วโลกตลอดช่วงทศวรรษที่ 1990 4 ปีหลังจากที่ขุนสาทำข้อตกลงกับพม่าและเปลี่ยนฝ่ายหัวหน้ากองทัพสหรัฐว้าซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในกองทัพยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีกำลังพลมากกว่า 10,000 นายมองเห็นโอกาสในการหาเส้นทางลงใต้สู่ประเทศไทยโดยการสู้รบหลายปีที่ผ่านมาต้องแลกมาด้วยราคาที่แสนแพง ในช่วงปลายทศวรรษที่ 2000 ชาวว้าจำนวนมากถูกบังคับให้อพยพไปทางตอนใต้คาดการณ์กันว่าผู้คนประชาชนมากกว่า 120,000 คนอพยพออกจากบ้านเกิดซึ่งอยู่ห่างไปทางตอนเหนือ 500 กิโลเมตรโดยมีพื้นที่ติดกับประเทศไทย คณะทหารของพม่าต้องการเพียงแค่ให้ชาวว้าเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ เพื่อมาต่อสู้กับชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแถบนี้ คนว้าส่วนใหญ่ถูกต้อนขึ้นรถบรรทุกเพื่อเดินทางไปทางตอนใต้แต่ว่าหลายคนถูกบังคับให้เดินเท้าผ่านภูเขาซึ่งใช้เวลานานกว่า 2 เดือนบางคนเสียชีวิตระหว่างเดินทาง มีรายงานระบุเกี่ยวกับการอพยพของชาวว้าเนื่องจากว่าไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศใหม่และโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะมาลาเรียคาดการณ์กันว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง 4,000 คนในปีแรกที่พวกเขาอพยพมา วันเวลาผ่านไปเกือบ10 ปีไร่ชารวมไปจนถึงห้องแลบยาและไร่ฝิ่นเริ่มให้ผลผลิตที่สวยงามชาวว้าไม่มีทางที่ย้ายออกจากแผ่นดินรัฐฉานตอนใต้นี้ไปอย่างแน่นอน 8 พันธมิตรของว้าแดง กลุ่มชาติพันธุ์ในพม่ามีมากมายหลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะในรัฐฉานซึ่งว้าแดงเองก็ตั้งอยู่ในรัฐฉานแล้วก็มีกองกำลังพันธมิตรอย่างเช่นกองกำลังเมืองลากองกำลังปะโอแดงหรือว่ากองกำลังรัฐฉานเหนือ SSPP รวมไปจนถึงกองกำลังโกกังประกอบเป็นทัพพันธมิตรซึ่งพวกเขาสัญญากันว่าถ้าหากว่า กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มไหน ถูกโจมตีกองกำลังที่เหลือก็จะมาช่วยนะครับซึ่งถ้าหากว่ากองทัพไทยจะต่อสู้กับว้าแดงจริงๆอาจจะต้องมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐฉานนะครับเข้ามาช่วย ซึ่งกองกำลังกอบกู้รัฐฉานของเจ้ายอดศึก ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าว้าเปิดศึกกับกองทัพไทยจริงๆกองทัพไทยใหญ่ใต้ RCS ของเจ้ายอดศึกจะช่วยถ่วงดุลแล้วก็ตีสกัดไว้ก็ย่อมเป็นผลประโยชน์นอกจากนี้นะครับถ้าหากกองทัพไทยสามารถดึงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เข้ามาช่วยกองทัพไทยรบกับกองกำลังว้าแดง และพันธมิตรของว้าแดงได้ก็จะถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็สร้างแรงกดดันให้กับกองทัพว้าแดงได้เป็นอย่างมาก 9. ความขัดแย้งระหว่างว้าแดงกับกองทัพไทยกองทัพไทยมองว่าเมืองที่เพิ่งสร้างใหม่ของชาวว้าใกล้ชายแดนไทยเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติกองทัพไทยได้ปะทะกับกองกำลังติดอาวุธของว้าในเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ.
2545 และทางรัฐบาลพม่าได้แถลงการประท้วงโดยใช้ถ้อยคำรุนแรงโดยกล่าวว่ากองทัพไทยได้ละเมิดอธิปไตยของพม่าด้วยการข้ามชายแดนไปทำลายล้างตำแหน่งของชาวว้า โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพพม่าได้ใช้กองกำลังว้าแดงเพื่อเป็นกันชน ต่อกองกำลังความมั่นคงของไทยตามแนวชายแดน ในปีพ.ศ. 2556 กองทัพไทยได้ระดมกำลังทหารหลายพันนายรถถังยานเกราะอีกหลายร้อยคันแล้วก็ปืนใหญ่อีกหลายสิบกระบอกตามแนวชายแดนไทยพม่าเพื่อต่อสู้กับกองทัพว้าแดงรัฐบาลไทยกล่าวโทษว้าแดงว่าเป็นผู้จัดหายาบ้ายาเสพติด เข้ามาก่อกวนสังคมไทยเป็นอย่างมากตามรายงานของหนังสือพิมพ์อิรวดีในปีพ.ศ. 2556 10 กองกำลังว้าแดง UWSA ลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยหรือเปล่า นายกสมาคมภูมิภาคศึกษากล่าวว่ามีหลายจุดเท่าที่ทราบก็จะมีที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่โดยที่อำเภอปายมีฐานว้า ที่ดอยหัวม้า หนองหลวงดอยไก่ดอยถ้วย ที่ไม่ชัดเจนว่าล้ำแดนหรือไม่นะครับแต่ว่าที่หนองหลวงชัดเจนว่าล้ำแดนไทยแน่นอน โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของว้าที่ลงมาในรัฐฉานจนติดกับชายแดนไทยแล้วก็กินพื้นที่เข้ามาในเขตไทยเป็นบางฐานอำนาจของว้าที่เข้ามาในรัฐฉานใต้มากขึ้นทุกปี โดยบางฐานจะเห็นได้ว่ามีทหารถอนออกไปแล้วก็ส่งกำลังทหารเพิ่มสับเปลี่ยนเข้ามาอีกนะครับซึ่งมันแสดงเห็นถึงว่ากองกำลังว้าแดงต้องการพื้นที่แถบนี้เป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ทั้งค้ายาเสพติดและเป็นสถานที่สกัดกั้น กองกำลังไทยใหญ่ ที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของว้าแดง ในรัฐฉาน ซึ่งไทยเราจะต้องผลักดันกองกำลังว้าแดงออกจากพื้นที่ให้จงได้นะครับและในอนาคต ถ้าหากว่าว้าอ้างสิทธิ์พื้นที่แถบนี้ว่าเป็นของว้าจริงๆโดยอ้างว่าก็พวกเขาอยู่พื้นที่แถบนี้มานานแล้วรัฐบาลไทยหรือกองทัพไทยก็ไม่เห็นมายุ่งเกี่ยวกับพื้นที่แถบนี้ซึ่งมันจะเป็นเหตุที่ทำให้ประเทศไทยของเราเสียอธิปไตยเหนือดินแดนแน่นอนนะครับในอนาคตและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมขอบคุณ
ถ้าไม่สู้ก็อดตายชีวิตไม่มีความหมายขนาดหมามันยังอยู่ได้บอกใจต้องห้ามอ่อนแอไม่ต้องแค่ว่าจะคำคนที่ดูถูกพูดตามใจตน คนแม่งย่อมคือคนความอดทนคนเรามีกันทุกคน